สำหรับใครนะครับที่ เห็นว่านาคราชนะครับ ช่วงนี้นะครับมันจะเป็นช่วงผลัดใบของมันแล้วนะครับ ก็คือ พวกใบแก่ๆพวกแบบนี้ครับมันก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาแล้วก็ผลัดใบ แต่ก้านจะยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือ มันเข้าช่วงฤดูแล้งแล้วนะครับ แต่พวกรากของมันนะครับ พวกยอดของมันแบบนี้ก็จะเลื้อยไปนะครับเดี๋ยวตากล้องช่วยซูมให้หน่อยนะครับ มันจะเลื้อยเข้าไปนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ มันจะมาสวยอีกทีนึงนะครับ ตอนประมาณเดือน กุมภานะครับ ของผม มีการถามว่ารดน้ำเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็สัก1วันสักครั้ง หรือว่าสัก2วันสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้พวกเนี่ยครับเศษใบไม้ใบหญ้าเศษพวกนี้นะครับ ผมก็จะ ปล่อยให้มันเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ กอไหนที่ไม่ได้อยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้นะครับ ก็จะเอาพวกใบไม้แบบนี้นะครับ ที่มัน หล่นมานานแล้วที่มันผุๆก็มาใส่ไว้ที่บริเวณกอแบบนี้เพื่อให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วก็ แสงแดดอีกนะครับแสงแดดก็เอาให้ได้ พยายามให้มันอยู่ใต้ร่มไม้แบบนี้นะครับ ใต้ร่มไม้แบบนี้แล้วก็แสงแดดนะครับ ก็ให้มันโดนแดดสักช่วงนะครับ ช่วงเช้าได้ก็ดีมากนะครับ อย่าให้มันโดนแดดจัดทั้งวัน ไม่ใช่ว่าเอาไปแขวนที่โล่งอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวใบของมันก็จะ เหลืองแล้วก็ ไม่สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกอข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมีอีกกอนึงนะครับ คือ ตัวนี้ก็เป็นนาคราชเหมือนกันนะครับ สังเกตว่ามอสอะไรจะขึ้นเต็มนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าผมตั้งไว้บนพื้นได้นะครับไม่มันมีตั้งไว้บนพื้นได้เกาะต้นไม้ได้แล้วก็แขวนได้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ ตรงนี้กอมันเหมือนกับก้อนหินนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ ตั้งไว้บนพื้นแบบนี้นะครับ ให้มอสมันขึ้นดูว่ามันคือก้อนหินก้อนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกอข้างหลังนะครับ ก็ในสวนก็จะแขวนไว้แบบนั้นนะครับ ตัวนั้นก็เป็นข้าหลวงนาคราชนะครับ แล้วก็มีติดกาเรการ่น นิดนึงนะครับ สวนก็จะ แขวนไปเรื่อยๆนะครับแขวนเกือบจะทุกต้นเลยครับ เราก็มาดูนะครับ เราก็มาดูกอนี้นิดนึงนะครับ กอนี้ก็ ไม่ได้เข้ามาดูหลายวันเลยครับกอนี้ก็มันก็เริ่มที่จะแตกยอดออกมาใหม่นะครับเนี่ยครับพวกนี้ ก็คือเหมือนกันครับ เอาใบไม้ใบหญ้านะครับ วางไว้ตรงบนกอมันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันรักษาความชื้นให้ แล้วก็ ปุ๋ย ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ตรงนี้บอกก่อนว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวกอนี้เดี๋ยวฝั่งนี้ขึ้นเห็นยอดอ่อนขึ้นเต็มแล้วครับเดี๋ยวฟอร์มเต็มก็น่าจะทำงานได้แล้วนะครับ ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ